เพราะซินด้าเชื่อว่าการนอนที่ดีจะนำไปสู่การมีชีวิตที่ดีค่ะ และวันนี้ทางซินด้าจึงขอโอกาสแนะนำอีกหนึ่งศูนย์ Outlet ในย่านพระรามสอง การเดินทางมาที่ Synda Outlet สาขาพระรามสองก็ไม่ยากค่ะ สาขานี้จะตั้งอยู่บนถนนพระรามสองฝั่งขาออก ในโครงการ M-Park ติดกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีพระรามสองค่ะ มาพูดถึงการดีไซน์ Synda Outlet สาขาพระรามสองกันบ้างค่ะ โดยตัวอาคารได้ถูกดีไซน์เป็นรูปตัว L ซึ่งเป็นการเล่นความหมายของคำว่า Light นุ่ม เบาสบาย ซึ่งเป็นคุณลักษณะพิเศษของที่นอนและเครื่องนอนของซินด้า และยังหมายถึงคำว่า Life มีชีวิตชีวา ซึ่งหมายถึงรายละเอียดสีสันในการออกแบบสินค้าทุกชิ้นของซินด้า เมื่อได้นำไปวางอยู่ในบ้านของคุณแล้ว จะทำให้บ้านของคุณมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ ด้านในของ Outlet ก็ต้องบอกว่ากว้างขวางโอโถงมากๆค่ะ สามารถรองรับลูกค้าได้ตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ คน การจัดวางสินค้าต่างๆทั้งหมด ก็เหลือเผื่อพื้นที่ให้ลูกค้าได้เดินเล่นเดินชมได้อย่างสบายใจ และไม่อึดอัด อยากจะเข้าไปหยิบจับหรือสัมผัสกับสินค้าชิ้นไหน ก็สามารถทำได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และเมื่อคุณลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษ และต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้จากพนักงาน ที่พร้อม standby ดูแลเอาใจใส่ และให้ข้อมูลคุณลูกค้าแบบละเอียดถี่ถ้วน ตลอดเวลาที่อยู่ใน Outlet แห่งนี้ค่ะ สำหรับสินค้าขายดีของ Synda Outlet สาขาพระรามสองแห่งนี้ ประกอบไปด้วยที่นอนระบบสปริงหัวกลม Supreme Coil รุ่น Black Repose ผลิตจากวัสดุเหล็กกล้าชนิดพิเศษ ขนาด สองจุดสาม มิลลิเมตร ที่ให้ความยืดหยุ่น นุ่มแน่น และการกระจายน้ำหนักได้อย่างลงตัวทั่วทั้งที่นอน เสริมความแข็งแรงของโครงสร้างสปริง ป้องกันสปริงล้ม และยืดอายุการใช้งาน ด้วยการยึดลูกสปริงแต่ละลูกให้ยึดติดกันต่อเนื่องตลอดที่นอน Red Time ที่นอนระบบ Pocket Spring รุ่น Smooth Pressure พัฒนาการสูงสุดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ด้วยลูกสปริงที่ถูกบรรจุอยู่ในถุงผ้า ทำให้สปริงแต่ละตัวทำงานแยกอิสระจากกัน รองรับน้ำหนักเฉพาะบริเวณที่ถูกกดทับเท่านั้น ไม่กระจายน้ำหนักไปยังบริเวณอื่น ช่วยให้คุณและคนที่คุณรักหลับสนิทตลอดคืน ไม่ต้องหลับหลับตื่นตื่นเพราะถูกรบกวนอีกต่อไป และสิ่งที่ทำให้ Outlet สาขานี้พิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือ สาขานี้ตั้งอยู่ในโครงการ M-Park ซึ่งเมื่อคุณช้อปปิ้งสินค้าของซินด้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถไปช้อปปิ้งสินค้าอย่างอื่นกันต่อ หรือไปหาของทานเล่น ได้จากร้านค้าแบรนด์ชั้นนำต่างๆมากมายที่อยู่ภายในโครงการค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับศูนย์ Synda Outlet สาขาพระรามสอง น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ เห็นแบบนี้แล้ว คุณลูกค้าท่านใดที่อาศัยอยู่ย่านนั้น ก็สามารถใช้เวลาช่วงวันหยุดมาเดินเล่นเดินชมกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Synda Swiss Posture Comfort. Synda มั่นใจไม่ปวดหลัง.